28ครับ
คู่ชกเท่าไหร่
ผู้ชก130ครับ
โอ้โหต่อน้ำหนักให้ด้วย
ครับผม
แต่ไม่ต่ออาวุธนะ
ครับผมไม่ต่อ
วันนี้เห็นเนื้อตัวรูปร่างคู่ชกยัง
เห็นแล้วครับเห็น
เป็นไงบ้างดูแล้ว
ก้าวไกลนะ
ก็
คู่ที่สี่
สู้ได้ครับวันนี้ครับผม
สู้ได้นะเขาหมัดเหมือนกัน
เจอกับเสกสรรวันนี้
ครับผม
โอ้แต่ไฟที่แล้วเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะชนะ
ใช่ครับ
และเราล่าสุดชกที่ไหนครับ
ชกที่รังสิตเอ้ย โชควิสัย รังสิตครับ
รังสิตช่องทูเนาะ
กด
ครับผม
เป็นไงวันนั้น
ไลค์กดแชร์กันไปนะครับ
แพ้ครับ
แพ้มา
ยังอืดอยู่ครับไฟแรก
ยังอืดอยู่กลับมาเคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้ว
ไฟหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างก็
เช้าจะ
ก็
แพ้มา
เสียงดังหน่อยนะ
แพ้ครับ
ล่าสุด
โนสิทธิ์
ยังอืดอยู่ครับ
กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าไฟต์นี้กลับมา
ก็เกินร้อยแล้วครับ
โอ้ไฟต์นี้เต็มที่เลยเราไปซ้อมอยู่ที่
ครับผม ที่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นอยู่ที่ค่าย
ครับ อยู่ค่ายโนนม่วงครับ
อ๋อเป็นไงบ้างพวกผู้ซ้อม
ก็ดีครับซ้อมเต็มที่เลยครับ
ซ้อมเต็มที่พวกผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่ขอนแก่นเนี่ย
นี่เป็นก้าวไกลนะฮะ 128
ก็มี ซุปเปอร์เปียกอาจารย์เปียกครับ
เจอกับเสกสรร
ช่วยปั้มก็ขวัญใจครับ
คู่ที่สี่
ช่วยปั้มครับ
เก็บตัวมากี่วันครับจากไฟต์ที่แล้ว
นี่คุณธนพรนะ
ก็ เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนได้
ครับผม
วันนี้เจอหมัดด้วยกันวางเกมวางแผนไงดีครับ
ก็ บล็อกแล้วก็โต้ดีๆนะครับ
เน้นๆเลย
ครับผม
นะครับผมอ่ะเรา เตรียมตัวเนี่ยที่ขอนแก่นฝนตกหนักไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ตกอยู่ครับแต่ไม่หนักมีเวลาซ้อมครับ
อ๋อก็สบาย
ครับสบายครับ
แล้วเราต้องคุมน้ำหนักมากี่โล128เนี่ย
ก็ประมาณโลกว่าๆ2 โลนะครับ
โลกว่าๆ
ครับ
ก็ถือว่าสบายเลยนะ
ครับสบาย
กลัวเสียเปรียบเวทไหมเนี่ยปล่อยมาใหญ่อย่างนี้
ไม่กลัว ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลยเหรอ
ครับยิ่งชอบครับ
ชอบเลยคือไม่ต้องคุมเยอะเนี่ยขอให้บอกเพราะว่าต่างจังหวัดเราก็ไปปล่อยต่อยอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ22ครับ
22 ปีคนจังหวัด
นี่คู่ที่สี่นะก้าวไกล
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะครับเราปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อย60ครับ
60 มวยบู๊ซ้ายหรือ
ครับ
เนี่ยคู่มวยเรา
ขวา
ขวาครับ
ทั้งคู่นะครับ
ขวาสูงร้อย
ครับ
แชร์ไปครับ
เท่าไหร่ครับ
แชร์ไปให้คนอื่นได้ดูข้อมูลเช้าๆบ้าง
สูง 160 ครับ
160นะครับผมเราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ละทั้งภูธรทั้งในกรุง
นะครับ
ก็เยอะแล้วครับนับไม่ได้เลย
รวมๆ 200ป่ะ
ประมาณนี้นะครับครับ
ฝากพี่น้องชาวชัยภูมิช่วยเชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับ เป็นกำลังใจผมด้วยครับไม่ได้สู้ๆเต็มร้อยครับสู้
ครบยกไหมเนี่ยวันนี้
ครบครบครับครบ
เฮ้ย
นี่ผ่านก้าวไกลผ่านไปแล้ว
ใครอยู่ใครอยู่
เขาอยู่ครับ
128 ปอนด์นะเจอกับเสกสรรวันนี้ต่อให้เขา 2 ปอนด์นะ
<laughs> เราขออยู่บ้างโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ถ้ามาเดี๋ยวผมถ่ายฝากแน่นอนครับผม นะครับสำบายดีพี่น้อง